โอ้ยเอาลิสเตอรีนไปบ้วนมีโฆษณาให้ฟรีเลยมันพูดออกมาได้ องค์อาจออกมาพูดโอ้นี่ชอบมันดีเอสไว้ผมชอบเขาไปหมดเลยองค์อาจคล้ามไพบูลย์แม่พอดีเราไม่ได้ชื่อไพบูลย์ด้วยองค์อาจเลยไม่กลัวโอ้ไม่ต้องลาออก เห็นไหมครับประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็จะสู้ออกมาเป็น ละลอกละลอก นั่นเป็นไงครับเมื่อวาน นาลีขี่ม้าลายไปหาเสียงที่สวนลุมแม่แอบบอกความจริงเลยบรรณวิทย์ไปด้วย ไปฟังมาโอ้โหรถติดบรรลัยโลกเลยครับท่านคนจมเลยไปฟังโอ้โหโดนปาไข่มาจากสะพานไทยเบลเยียมอ่ะ โอ้ปามาหลังเวทีไม่รู้ไอ้มือสับปะรดที่ไหนปาไข่ออกมาโอ้โหคนไปกันเต็มรถติดอุตลุดเลยครับก็เยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆทำให้ผมคิดไปถึงว่า
ครับ
บรรดาผลสำรวจนะ พรรคเพื่อไทยน่าจะชนะขาดลอยนะครับเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับพรรคประชาธิปัตย์เตะขาตัวเองมัวแต่กัดกันมัวแต่ฟัดกันนะครับแม้กระทั่งจัดคนลงก็ฟัดกันอุตลุดไปหมด ไม่รู้ว่าพวกใครพวกใคร ระหว่างที่ เรากำลังยุ่งกับการเมือง รัฐบาลก็สวาปามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แบ่งกันว่ากระทรวงนั้นคนดูกระทรวงนี้คนดูก็จะกลับเข้ามา
ครับ
ระหว่างที่ท่านเผลอ รัฐวิสาหกิจอันดับหนึ่งของโลกเอ้ยอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
อันดับสองร้อยสี่สิบของโลกคืออะไรท่านรู้แล้วปตท อันดับหนึ่งของประเทศไทยสองร้อยสี่สิบแปดของโลก
ครับ
ระหว่างท่านเผลอออกมาแล้ว ซี อี โอ ไพลินเอ๊ะก็รู้จักกับผมอีกนะแม่มันชอบกันจริงๆไพลิน
<laughs> รู้จักหมด
แม่ดรไพลินก็มาเป็นไพลินโชติถาวร
ครับ
ก็กระโดดค้ำพอ นะครับ จากกรรมการผู้จัดการใหญ่ ไอ อาร์ พี ซี มาเป็นปตทอีกตำแหน่งหนึ่ง
ครับ
นี่ท่านทราบไหมประธานคัดเลือกชื่ออะไร
ครับ
ไอ้หัวล้านนะ ไอ้ผมก็รู้จักอีกนฤทธิ์ใจสูตรโอ้ร้องเพลงเพราะร้องเพลงเอลวิสเพราะมากเลย Return to Sender แต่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  Return to Sender ชอบกัน ตั้งแต่เป็นอธิการธรรมศาสตร์ชอบกันไปหมดชอบกันถึงขนาดตอนนั้นแม่รุ่นเนี่ยเขาไปเป็นอธิบดีกรม ศุลกากร
ครับ
เป็นประธานเลือกบอกว่าเรียบร้อย โรงเรียนนฤทธิ์ นี่แล้วประเสริฐเพื่อนซีผม ประเสริฐบุญสัมพันธ์นั่งติดกัน เป็นเวลาปีกว่าในสนชบรรณวิทย์และประเสริฐ คนดีคนน่ารักแต่ออกมาพูดอย่างนี้เนี่ยมันเท่ากับทำลายความน่าเชื่อถือตัวเอง ประเสริฐย้ำไม่มีการเมืองแทรกแซง ไอ้เสริฐวันนี้ต้องบอกน้องเสริฐน้องเสริฐกินยาผิดหรือเปล่าไม่ต้องพูดเลยดีกว่า
รู้รู้กันอยู่
ไม่มีการเมืองแทรกแซงนะไม่ใช่องค์พระมาพูด
ครับ
ให้ประเสริฐอุ้ม พระพุทธชินราชจากพิษณุโลกมาพูดทั้งองค์คนเขาก็ไม่เชื่อ โอ้โห มันใสอยู่แล้วนฤทธิ์รุ่นเดียวกับใครรุ่นเดียวกับคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ เรียนมาด้วยกัน เซ็งทะเบียน อัมพลกิติอัมพล เรียนมารุ่นเดียวกันประวิตรรัตนเพียรรุ่นเดียวกันอ้าวเดี๋ยวผมจะขยายเครือข่ายฟังอิทธิที่ไปอยู่ทางฝ่ายโน้นสส ที่ บ้านเดียวกับตีกลางก็เรียนรุ่นนี้สสจากเชิงเทรา เห็นไหมครับพวกก็รุ่นกันทั้งนั้นแล้วออกมา วันนี้ ควบเลยนะครับควบเลยแต่งตั้งไปเรียบร้อยระหว่างเราไม่รู้ก็ขึ้นมาเลยท่านจะเห็นว่า วันนี้พรรคไหนได้กระทรวงไหนไป ก็ดูแลกระทรวงนั้นดูแลรัฐวิสาหกิจ เบ็ดเสร็จเลยผมว่าลงทุนถูกนะครับถ้าเรามีเงินสัก ห้าหมื่นล้านเราซื้อประเทศไทยได้เลยนะครับ เพราะว่าสส ตก สามสิบถึงห้าสิบ ล้านต่อคนซื้อมันเลยก็ได้เลยแล้ววันนี้ได้บริหารปตท.กับการบินไทยก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
บริหารเงินมหาศาลเลยแถมได้กองสลากไปออกสลากเล่นอีกแล้วท่านดูนักการเมืองไทยดูเพื่อนผมอีกคนหนึ่ง เพื่อนรุ่นน้องประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์ โอ้ยตอนรวมพรรคผมไปรวมวันนั้นท่านได้เลิกมาที่บ้านผมผมชี้ให้ดูเห็นไหมครับ
ครับ
ผมไปรวมพรรคผีบอกเองปันตุงประดิษฐ์มาหมดเลยแต่ตอนนั้นเจอพิษทางการเมืองตีเข่าเข้าไปให้ผมยังเป็นข้าราชการประจำตกเก้าอี้เรียบร้อยเรียบร้อยไปเลยโดนตั้งกรรมการสอบสวนเสือกไปยุ่งเรื่องการเมืองเขาเป็นข้าราชการประจำแต่หวังดีกับประเทศไม่อยากให้ทักษิณกลับมา
ครับ
นั่นแหละครับเป็นผลของรัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์แหละครับมาตีเข่าผม ท่านดูแล้วกันครับวันนี้ประดิษฐ์แต่เดิมก็รวมกับคุณสุวัจน์เด้งออกไปกับเสนันมาจากประชาธิปัตย์คราวที่แล้วได้สสคนเดียวได้เป็นรัฐมนตรีช่วยคุมกรมเด็ดหมดเลยคุมกรมศุลกากรกรมสรรพากรโอ้โห ท่านเอ้ยดูไม่จืดเลย ดูไม่จืดจริงๆเลยแล้ววันนี้นะครับ รัฐมนตรีที่คุมกระทรวงทั้งหลายแหล่เข้ามามีผลในการเลื่อนยศปลดย้ายมากถ้าท่าน อยากอยู่ดีๆกระทรวงเกษตรกระทรวงกีฬาก็ต้องไปสุพรรณไปหาไอเตียอยู่กรมศุลก็ต้องนอกจากไปสนามบินสุวรรณภูมิไปหาคิงพาวเวอร์แล้วก็ต้องแวะไปหาประดิษฐ์แถวพิจิตร แล้ววันนี้บ้านเมืองอยู่ได้ไหมครับท่านยังเลือกเกมนี้เข้ามาอีกก็เลยฝากไว้ว่าประเทศจีนเขา ฝากมาเตือนว่ายุครุ่งเรืองเราได้หมดไปแล้วสู่ยุครุ่งริ่งเราจะ
ครับ
ดำรงยุครุ่งริ่งต่อไปหรือว่าเราจะแก้ไขประเทศกลับมานะครับก็ขออนุญาตฝากช่วงเช้าแค่นี้นะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณท่านมากครับ โอกาสหน้าต้องเชิญท่านให้ความเห็นอีกในที่ประเด็นที่อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ไชยวัฒน์ก่อนหลังจากที่ท่าน นายพลท่านได้บอกมาเนี่ยว่า จีนเขาพูดถึงไทยว่าไทยหมดยุครุ่งเรืองแล้วเนี่ย
ความจริงยุครุ่งเรืองของประเทศไทยเนี่ย มันเป็นยุคที่การเติบโตทางเศรษฐกิจ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ใช้กันเกณฑ์วัดทั่วโลกนี่หรือเรียกว่าการเติบโตในหน่วยของ จี ดี พี นี่
ครับ
ของเมืองไทยเราประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมสิบปี
ครับ
คือก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามสิบเก้า แถวนั้น
ครับ
ยุคนั้นที่มันเติบโตมากเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ลงล็อกประเทศไทยซึ่งเปลี่ยนการลงทุน เน้นการลงทุนส่งเสริมการลงทุนแล้วไปที่อุตสาหกรรม เป็นหลัก ขณะที่สิ่งแวดล้อมนี่ซึ่งกระทบต่ออุตสาหกรรมหรืออุตสาหกรรมกระทบนี่ยังไม่ออกผล
ครับ
ตัวเลขเศรษฐกิจก็ขึ้นเร็ว แล้วการลงทุนจากญี่ปุ่นก็โหมเข้ามา ผมก็เป็นไปไปเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมปีสามแปดเนี่ย อินเดียจีบให้ผมไปเยือน โมร็อกโกจีบให้ผมไปเยือนแทบทุกประเทศจีบหมด
ครับ
ผมถามท่านทูตโมร็อกโกวันหนึ่งว่าทำไมอยากให้ผมไปเขาบอกโอ้ยอยู่ ประเทศไทยเป็นประเทศมหัศจรรย์ของโลก
มหัศจรรย์
ผมบอกมหัศจรรย์ยังไงเขาบอกว่า ไม่มีประเทศไหนทำได้ จี ดี พี โต สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิบปี
สิบปีครับ
ซึ่งแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่จีนนะ ภาวะอย่างเงี้ยมันอยู่ที่จีน ฉะนั้นนะเมื่อคุณมีตัวเลขเขาเรียกว่ามหัศจรรย์อย่างนี้ไอ้กระบวนการทุกโลกก็ต่อมาที่คุณเหมือนต่อมาที่ประเทศไทยช่วงนั้น
ครับ
ผมเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ไปเยือนโมร็อกโกนะ ผมไปเยือนโมร็อกโกเพราะว่าไอ้โมร็อกโกเนี่ยมันอยู่ใต้ยุโรปนิดเดียว
ครับ
แล้วโมร็อกโกเป็นประเทศเดียวที่ได้สิทธิพิเศษว่า ถ้าสินค้าเข้าไปที่โมร็อกโกแล้วเข้ายุโรปได้เลย
อ่าต่อเชื่อมได้เลยครับ
เพราะยุโรปก็ใช้นโยบายว่าให้โมร็อกโกโตเพื่อไม่ต้องเอาแรงงานทะลักเข้าไปในยุโรป และแนวคิดเนี่ยผมจะมาใช้กับไทยกับพม่า
ครับ
ผมได้จากที่ผมไปโมร็อกโก ผมไปโมร็อกโกผมได้รับการต้อนรับที่ ยิ่งใหญ่ โมร็อกโกเป็นการปกครองระบบกษัตริย์
ครับ
แล้วก็ก็เจรจาผมเอานักธุรกิจไปด้วยเพื่อจะเชื่อมต่อธุรกิจกับโมร็อกโกอะไรอะไรผมได้เจอ หน่วยธุรกิจของโมร็อกโกเป็นแบบหอการค้าสภาอุตสาหกรรมประชุมกันใหญ่เลยนะ
ครับ
ผมนั่งคู่กับประธาน แล้วก็หลังจากผมออกจากรัฐมนตรีมาก็ไม่มีใครสานต่อ ผมมีแนวคิดว่าตอนนั้นผมอยากจะเอาผู้ประกอบการไทยไป ทำกับโมร็อกโกแล้วก็เพื่อ make in โมร็อกโกเข้า
เข้ายุโรป
เข้ายุโรป
ครับ
ไม่ต้องมีสิทธิอะไรเลยขณะที่ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องการเข้ายุโรปไอ้สิทธิอะไรต่ออะไร
ครับ การกีดกันทางการค้าครับ
ผมผมเดินแต้มนั้นเสียดายว่าผมไม่ได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ผมเป็นแค่อุตสาหกรรม
ครับ
นี่คือบอกประเด็นว่าไอ้ ความรุ่งเรืองของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มันมีจริง ด้วยศักยภาพของผู้ประกอบการไทย ด้วยศักยภาพของสภาพัฒน์เดิม
ครับ
ต้องเน้นนะ เพราะเดิมสภาพัฒน์นี่มันเป็นแหล่งรวมของความเชื่อถือของประเทศ แล้วก็แหล่งรวมของบุคลากรซึ่งมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีที่จะยันกับการเมืองได้ ฉะนั้นเลขาสภาพัฒน์แต่ละคนที่มานั่งเนี่ยศักดิ์ศรีรัฐมนตรีทั้งนั้นซึ่งถ้ารัฐมนตรีจะไปอะไรกับสภาพัฒน์เนี่ยมันเกรงศักดิ์ศรีกัน ตอนตอนพลังธรรมร่วมรัฐบาล เมื่อปีสามแปด
ครับ
ผมเนี่ยเป็นตัวแทนพลังธรรมที่ไปเข้าเซฟเฮาส์ ที่ยกร่างนโยบายรวมของรัฐบาลเพื่อแถลงต่อสภา วันนั้นเนี่ย ใช้ บ้านซึ่งรัฐมนตรีโภคินจัด
ครับ
แต่ตัวหลักคือพรรคชาติไทย
อืมครับ
นักการเมืองไม่มีปัญญาอะไรยกร่างนโยบาย เพราะว่าไอ้นักการเมืองเวลาไปพูดหาเสียงเนี่ยมันก็เป็นประเด็นปลีกย่อยเป็นประเด็นอะไรแต่ประเด็นหลักทั้งหมดรู้ไหมใครร่วมกำหนด
ครับ
สภาพัฒน์
ซึ่งเป็นภาพรวมของประเทศ
สภาพัฒน์
ครับครับ
แต่ว่าสภาพัฒน์ที่มาร่วมกำหนดนโยบายร่วมกับนักการเมืองเนี่ยมันไม่ได้ออกข่าวแค่นั้น ฉะนั้นแต่ละเรื่องเวลานักการเมืองโทรกันอ้าว พลังธรรมมุมนี้อย่างงี้งี้พอถกกันนักการเมืองเห็นไม่ตรงกันคนชี้ขาดคือสภาพัฒน์ไม่ใช่นักการเมือง
ครับ
วันนั้นน้ำหนักสภาพัฒน์ถึงขนาดนั้นเมื่อปีสามแปด แต่วันนี้สภาพัฒน์เอาเลขาซึ่งสนิทกับนักการเมืองซึ่ง เป็นนักการเมืองที่แย่มากจากบุรีรัมย์เนี่ยไปนั่งเป็นเลขาธิการสภาพัฒนาแล้ววันนี้สภาพัฒนามันก็เจ๊งไปหมดแล้ว เมื่อเจ๊งไปหมดแล้วการปูยี่ยามประเทศจึงเกิดขึ้นฉะนั้นแนวทางของประเทศมันนี้มันจึงลุ่งลิ่งหมดเพราะมันไม่มีหน่วยงานที่จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและรักแผ่นดินเนี่ยมันไม่มีดุลทวงเลย
ครับ
และดุลทวงนี้ถูกทำลายโดยคนชื่อทักษิณไป แล้วก็พอประชาธิปัตย์มาแทนที่จะกอบกู้สมว่าเป็นพรรคที่หนุนช่วยข้าราชการไม่มีประชาธิปัตย์ใช้สถานการณ์นี้เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจ ประเทศมันถึงเจ๊งนี่ผมพูดถึงความเป็นไป
ครับ
ภายในประเทศ
ครับ แต่นี้ความรุ่งเรืองตรงนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าถ้าถ้าคนที่มีอำนาจในการจะค้านแย้งรัฐบาล ที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจผิดพลาดไปจากความเป็นจริงเนี่ยไม่มีศักยภาพที่จะดำเนินการต่อแล้วไปตกอยู่ในอำนาจของการเมืองอย่างเงี้ย
วันนั้นนะเดี๋ยวอีกนิดเดียว
ครับ ครับ
ที่จะดุลถ่วงในวันนั้นกระทรวงการคลังก็เป็นดุลถ่วง
ครับ
ปลัดกระทรวงการคลังจะเป็นคนที่มีน้ำหนักในสังคม
ครับ
ถ้านักการเมืองลุ่มล่ามไม่ได้
ครับ
วันนี้ปลัดกระทรวงคลังก็ไปอีก
ครับ
สภาพัฒน์ไป สภาความมั่นคงก็ไปประเทศมันถึงลุ่งลิ่งหมดเลยไง
แม้แต่แบงก์ชาติก็ อยู่ในภาวะที่ลำบากด้วย
แบงก์ชาติวันนี้ยังดีเพราะแบงก์ชาติวันนี้ผมชื่นชมอยู่ แบงก์ชาติเป็นหน่วยงานเดียวที่ยัง ยังยังได้อยู่แต่ก็ไม่แข็งแรงเหมือนตอนผมเป็นรัฐมนตรีตอนผมเป็นรัฐมนตรีแบงก์แบงก์ชาติแข็งแรงกว่านี้
ครับ ครับ
แบงก์ชาติตอนนี้เนี่ยเขาทำโดย พรรคการเมืองไม่ได้รู้ด้วยแบงก์ชาติกำลังจะเปลี่ยนเงินสำรองประเทศ
ครับ
ให้ใช้หยวนมากขึ้น แบงก์ชาติเดินนะ
ครับ
ซึ่งผมแน่ใจว่าไอ้ไอ้นักการเมืองไม่ happy โดยเฉพาะนักการเมืองจากพรรคประชาธิปัตย์เพราะมันถือกัน พูดตรงไปตรงมาอย่างนี้เลย
ครับ
แบงก์ชาติเปลี่ยนเป็นหยวนมากขึ้นโดยโดยร่วมมือกับเปิดไฟเขียวอย่างนี้ดีกว่าเปิดไฟเขียวให้ธนาคารกรุงเทพกสิกรไทยเป็นหัวหอก ที่จะให้เกิดการซื้อขาย ระหว่างพ่อค้าไทยกับพ่อค้าจีนไม่ต้องผ่านดอลลาร์
ครับ คือซื้อขายโดยตรงเลย
เออเราจะทำให้ลดความยุ่งยากลดต้นทุนไปอีกเยอะ
ครับ ครับ
ซึ่งการลดตรงนี้ต้องยอมรับแบงก์ชาติกล้าหาญเพราะถ้าถ้าวางผ่านดอลลาร์อะไรมันต้องจ่ายใต้โต๊ะ
ครับ
พอเป็นหยวนแล้วมันประหยัดอีกเยอะ
ครับ
พูดตรงไปตรงมาเลยนะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคุณดูนโยบายการหาเสียงรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยอะไรที่แย่งกันเป็นนายกรัฐมนตรีคุณว่ามีนโยบายหลักสำหรับทำให้ประเทศไม่ลุ่งลิ่งอะไรบ้างนอกจากประชานิยมบ้าๆบอๆ
ไม่มีเลยครับ
เอาผมถามจริงอ่ะ
นโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคงนโยบายเศรษฐกิจไม่มีอะไรเด่นชัดเลยนอกจากนโยบายแจกของ
ไอ้เรื่องมรดกโลกที่พลเอกวินิจพูดพาดพิงถึงรัฐมนตรีสุวิทย์
ครับ
มันก็คือแนวนโยบายประทังเวลาเพื่อไม่ให้กระทบการหาเสียงช่วงนี้แค่นั้นเองแต่ประเทศจะเจ๊งจะเสียดินแดนอะไรช่างหัวมันใช้คำนี้ถูกไหม
ครับ ครับ
มีความเห็นจาก ผู้อัดผู้พิพากษาผู้ทรงคุณวุฒิ
ท่านยินดี
ในศาลฎีกาผมไม่บอกชื่อ
ครับ
ท่านบอกว่าสิ่งที่นพดลปัทมะเซ็นไว้
ครับ
สมัยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ นั่นก็คือการทำให้ดินแดนรอบปราสาทวิหารเสียไปแล้ว มีใครพูด
ยัง
แม้แต่พรรคคู่แข่งก็ไม่กล้าพูด คุณดูทุกพรรคไม่ยอมพูดประเด็นไทยกัมพูชา ตกลงรัฐธรรมนูญวางความมั่นคงเป็นหลักบูรณภาพเหนือดินแดนเป็นหลัก
ครับ
ระบุเป็นหน้าที่กองทัพเป็นหน้าที่รัฐบาลเป็นหน้าที่ประชาชนทุกคน มีแนวด้านไหนเขียนไม่มีพรรคไหนกล้าพูด แล้วคุณว่าจะไว้วางใจทุกพรรคได้ยังไง เอาประเด็นนี้ประเด็นเดียวก่อน
แค่เรื่องความมั่นคงเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าพูดแล้วเนี่ย เศรษฐกิจอีกสังคมอีกในเรื่องการส่งออกเรื่องการค้าขายมันก็ไปกันหมดเลย
ความมั่นคงวันนี้นอกจากที่ประเด็นนี้แดงก็ต่อเรื่อง
ครับ
องค์พระประมุขคือสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
อย่างมากก็บอกว่า